สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีผู้ทุกคนพี่น้องมื้อเนี้พผ้าเดาจืดใจไปเลี้ยงตำนะพี่น้องเจอันใจดีวันนี้พี่นอ้องเลี้ยงตำา้าเป็นไปเลี้ยงตำาจัามือสองมือเอาปุคนขับโหลดได้บัตรถ้าเป็นไปตพี่น้องบาพวงก็มาอานี่พี่น้อง อันนี้ทางออกแต่บ้านนะพี่เนอะเต้นกับเต้นตอนนี้เราก็ห่าทางดำเลยนะพี่เน้ะงบ่พวงนำหน้า สีหหอนไปหานไม่ออหอแล้วเนาะพี่น้องมืนอนี้เป็นมือกล่อ,องเ <c oughs> ดดเป็นยากก้ด้วย ก็เป็นแคบน้องพี่น้องกลางน้องเพื่อเห็ดตูบใส่เนาะแล้วเป็นกระสิมีครัวใหม่ไหไตน้ำอู้มีดอกบัวขึ้นแล้วเนาะพวงดอกบัวไปเลือกตูบได้บรรยากาศได้มีแต่กงใหม่พี่เนาะ lạc đẹp ạ nà lạc <laughs> tùm nành cái tùm nành ta sẽ ăn lưỡi nào, nó phải nọ ดีเป็นบรรยากาศนะฮะตัจืดจืดมาตัวหนักตัวเมื่อกี้เป็นแคมน้องพี่น้องบรรยากาศที่ดีออนเคยมาเรามากับซื้อสมุนขาดเทานั้นไปจืดแล้วก็บ่าวหลวงพซอจืดจืดโอ้ยเป็นน้องบรรยากาศทั้งรังนะบรรยากาศดีดี สั่งแป๊บสีมานึ่ขวดนึงเอ้ยโมเมนต์แป๊บสีก็แป๊บสีแหละถิ่งเลยที่ว่าคนเดียวดอกอันนี้นะมาหัวเงินเสิร์ฟตามถนมาน้ะมิดเดิ้ลมันสั่งไข่ไข่รูดสับจืดดิกเสิร์ฟขึ้เตียงหานกับ บรรยากาศดีดีวางให้นบกมวงไปเอามวงไว้บาน,นออกตำม,มีมาก่อเนานะอ่อนซางตำตำสัวก็ตำม,มีเนะาะได้มาแล้วตำมีสตดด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 ่ดมาดด้อ โอเแปดมดใจ้นดเดย่ถือไ่ได้จ้าหายสจิลงมือก่อนก็ได้ก่อนบาวแต่หวงั้แสบบดจอด กินตำเด้อพี่น้อง่วงกรอบจอนหน่อยแฉมเนาะกินแฉมนอนอันนี้ก็บาพวงไลดล่ะพักดันซองเพื่อนแน่พี่น้องดันกับผ้าเราพี่น้อง เ f นีกน่กว่ามาเลย f ุุกนนะกินำบพาพวงสอจือดกินอ,ออนไลน์พี่น้าง ตา,ตามีก็ตจำเหาสังละวะตามีกับำสัวีวมานี่มนะัวัวเเลยวาเออนางดูม นทำเชือกตัวเองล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 องฮะเออเสียงดังปก ก็นะมไ,ไ,ได้กินแล้วพีนนนนว่น้อยโอยหหนกมากงกอน้นย <c oughs> เห็นกจะทาวในโทราศัพแตกปอกสดหน้าห <c oughs> น่วยอยู่อะ เป็นเจลนะพี่นนอเจลเกลือลูกลูกไก่เนะไข่ลูกลมาเดอ้อมาเดอ้อพี่หนอะตม่มีเสียลัวแตมีแบบ ยูนอกแล้วง็งไรจัดไปสะเจืดแพมพักันๆเคห่อจิบหนิมสะเจือดกวานพอแล้วก็จะเป็นสีวะ อเนะนะออปลาเนี่ยมันมันเป็นปลาโดายไรตูพี่ชั้วมาก,กินนะมีปลาโลมาน,น้องผิดอกปลาโลมาสำหรับ,บปลาผัวนะ่ะมันปลาไนครับปลาปลาไหนครับมีปลาเนะด้ไง รองเน,น้าผ้าลนูครับปกด้วยตอนนี้ดีดหมักพีกกำลังขึ้นนาพี่น้องไข่ลูกเป็วทำไมจะเจ็บนวนวว่ะดูดหมกพันมือกีเกนลหรอ กินกินธรรมดาลกบางคนอะคะสิบอมากินลูนำเนาะต่ว่านี่นะกินได้เบิดเมอเดี๋ยวะโอ้แล้วพี่น้อย้เจรแลหวบ่่ ไข่แดงมันแข็งดีพี่น้องลูกเอุ้นกมันแซบแต่บางคนเขาจัสิบอมักได้พี่น้องบางคนเขาจัดกระบอกกากินพอดีเป็นคนเส็บเสียพี่น้นองตาหยาดเขาจะว่ากลุ่มกลุ่มหกกนี่ตาหยาดเขาไม่ผ่านการหลาบเลือดมีแต่คนมาคล้องแบบทางนี้บดซนโลกเลยพี่น้องกินอย่างเดียว อีกแล้ว มันนัวนัวเทียวกโอ้หเค็มสิเปล่าใน,นลูกล,ลูน้อยเนะเดี๋วัวนี้ลูกน้อยวันน้อยเราไงอ่ะเจ้ามันเามันหน่วยหนึ่งสองพันหารอยกีบที่ลูกที่ลูกที่พันเป็นขนาดกี่ แล้วก็ต้องตุนน้องตุนเลยบตุนเลยโกงแหย่ฟาก็จะเมืออะไรบอโอ้ก็จะเลี้ยงปลาร้ายได้พี่น้องไม่เล้ยงก็ได้เนาะออืมีก่อไม้พายเคี้ยวๆพี่น้องตามแคมน้องสิมีโกงหมัองม่วงโกงหมักอันพาเอาพันเตียมีลายมีลายโกงเยอะพี่น้องเป็นปลูกโกงหมัองม่วงน่ะเป็นปลูกเป็นธรรมชาติเลยแคมน้องมันสิมีโกงไหมทุกบอลนะพี่น้องน้องนี่เป็นการเลี้ยงปลา พี่เนาะเบิดเกียงตับเกียงตับแห่งดี <c oughs> เกียงตับคักสะจืดยังเล็มอยู่เนาะ,ะกินแล้วกระเื่อเด้อจ้าวันนี้เด้ออิ่มแหล็กกระเหมาย่งยังน้ำก้อน้ำก้อนกินเบิด์ตแห้งนำก้อนนี่กับถัวพลูอ่ะ,อระอบรรยากาศโคตรดีเลยพี่เนางนี่นี่สิเป็นตูดเป็นทางยาไงกัสิเป็นยูคแคมทางจ้ายูคแคมทาง น่านยาวไปจ่ายเงินนะมั้งชจีตปันยานายชจิตครับ กำลังเมื่อพี่นนองเอาดีเด้อจืดเมื่อเมื่อจีดคนากันเอาดีดีนะจืดเอเฮอเฮ้อเอลฮ้อเฮอเฮ้เฮ้อเว้อแฮ้อเฮ้อ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้กเฮ้อเ้อเฮ้อเฮ้อเ้อเฮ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 ้เฮ้อเฮ้อเอเไ้อ้อเฮ้เฮ้อ้อ้อ้้อเฮ้อเ้อเฮ้อเ้า